เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรมทุกท่าน ก็เป็นช่วงเวลา ที่ดีทั้งหลายจะได้ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เพื่อชำระจิตให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ ช่วงนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็น เรื่องราว ในสมัยพุทธกาล ที่ดำเนินมา ตั้งแต่ตอนที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราก็ประกาศพระสัทธรรม นะ ยังธรรมจักรให้หมุนไปนะ เกิดนะ ผู้ที่บรรลุธรรมนะเป็นพระอรหันต์ขึ้นมานะ และพระองค์ก็ส่งไปประกาศ พระสัทธรรมนะ ให้แยกย้ายกันไปนะ นะอย่าไปทางเดียวกันสองรูปนะให้แยกกันไป ส่วนพระองค์ก็ได้ไปที่ตำบลอุรุเวลาเสนานุคมนะ เราก็ได้โปรดชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยลูกศิษย์อีกหนึ่งพันนะ นะศิษย์อีกหนึ่งพันนะ นะ จนบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ที่ตำบลคยาศีสะนะ หลังจากที่พระองค์ได้ นะโปรดนะ ภิกษุหนึ่งพัน จนบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ พระองค์ก็พักอยู่ที่นั่นตามสมควรนะ หลังจากนั้นพระองค์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์อีก หนึ่งพันสาม รูปเนี่ยที่ล้วนเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็เสด็จจาริกนะ ไปนะ ไปสู่กรุงราชคฤห์นะแคว้นมคธนะ นะ พระองค์ก็ได้เข้าไปพักนะที่สวนตาลหนุ่มนะใกล้กรุงราชคฤห์นะ เนื่องจากเมื่อครั้งสมัยที่พระองค์ ออกผนวดเพื่อแสวงหาโมกขธรรมเนี่ย พระองค์เป็นเจ้าชายเนี่ย ก็ได้ผ่านมาที่กรุงราชคฤห์เนี่ย ก็ได้มีโอกาสพบ พระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งแคว้นมคธเนี่ยมหาอุปราชอยู่เนี่ยยังไม่ได้ครองราชย์เนี่ย พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเมื่อเห็นเจ้าชายสิทธัตถะก็เกิดความเลื่อมใสนะ ด้วยมหาบุรุษลักษณะต่างๆเนี่ย ก็เลยเชื้อเชิญนะ ว่าให้ครองราชย์ด้วยกันว่าให้ครองราชย์ด้วยกันนะ คนละครึ่งเลยแคว้นมคธนะ แคว้นมคธนี่เป็นแคว้นที่ใหญ่มากในยุคสมัยนั้นนะ แต่พระองค์ก็ ตรัสว่านะพระองค์ ไม่ได้ต้องสัมพุทธเจ้า พระเจ้าพิมพิสารณขณะนั้นก็จึง ทูลขอไว้ว่านะ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะ นะก็ขอได้มาโปรดนะ หม่อมฉัน หม่อมฉันนะ เป็นคนแรกด้วยเถิดนะ พระองค์ก็ได้รับ นะปฏิทาน ได้รับปากไว้แล้วนะ เมื่อวาระที่เหมาะสมพระองค์ก็จึงได้เสด็จมานะที่กรุงราชคฤห์นะ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยพระราชาพอทราบข่าวว่า เจ้าชายสิทธัตถะนะ ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะ ได้ประกาศ สัจธรรมนะยังธรรมจักรให้หมุนไปนะ ก็เกิดพระอรหันต์ขึ้นมานะ นะณขณะนี้ก็ได้มา พักที่สวนตาลหนุ่มนะ พระองค์ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะ ก็จึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีนะ ข้าราชนะ ข้าราชบริพารเนี่ยนะรวมแล้วก็ หนึ่งแสนสองหมื่นท่านด้วยกันเนี่ยมากเลยนะ ก็ได้เสด็จเข้าไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เราพราหมณ์นะ บางท่านก็นะได้ถวายบังคมนะเราก็นั่งณที่ส่วนส่วนข้างหนึ่งนะ บางท่านก็นะ ทักทายปราศัยนะเราก็ นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนะ บางท่านก็ มันก็ ประคองอัญชลีไหว้นะเราก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางท่านก็ นิ่งเฉยนะ ไม่ไหว้มา ไม่ถวายบังคมนะ เราก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางท่านก็ประกาศท่านก็ประกาศชื่อและโคตรของตนเองเราก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนะ ก็แตกต่างกันไป ก็เพราะว่านะ นะพราหมณ์และคหบดีก็เกิดความสงสัยว่าเนี่ยนะ พระองค์ไม่ได้มาองค์เดียวนะมาพร้อมที่เคยเป็นชฎิลนะโดยเฉพาะนะ ท่านอุรุเวลกัสสปะนะเป็นอาจารย์ใหญ่ของพวกชฎิลนะ มีลูกศิษย์ลูกหามากนะ ในสมัยนั้นนะประชาชนชาวแคว้นมคธก็ดีแคว้นอังคะก็ดีเนี่ยนะ ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอุรุเวลกัสสปะกันมากท่านอุรุเวลกัสสปะกันมากเลยนะ เขาก็นับถือการบูชาไฟกันนะ ก็เลยเกิดความสงสัยนะ จริงๆก็ไม่ควรสงสัยนะเพราะว่าชฎิลเขาก็มีเครื่องแบบของชฎิลเขานะ แต่ว่าตอนนั้นนี่ผ้าไตรจีวร เนี่ยเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ย แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเนี่ยพระมหาสมณะเนี่ย บวชตามท่านอุรุเวลกัสสปะหรือว่าท่านอุรุเวลกัสสปะบวชตามพระมหาสมณะกันแน่นะณครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ณครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พระองค์ก็ทราบนะวาระจิตของ พราหมณ์และคหบดีนะ ก็จึงได้ตรัส กับท่านกัสสปะว่านะ ดูก่อนกัสสปะนะ ท่าน นะอยู่ที่ตำบลอุรุเวละเสนานิคมมานานนะเป็นอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหามากนะ ทั้งชฎิลที่บวชตามแล้วก็ประชาชนต่างๆเนี่ย สอนเรื่องการบูชาไฟสอนเรื่องการบูชาไฟนะมานานเนี่ย ท่านเห็นเหตุอะไรนะจึงได้ละการบูชาไฟเสียนะ ท่านอุรุเวลกัสสปะที่นั่งอยู่ใกล้ๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงได้กราบทูลว่านะ ยันคือการบูชา รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆนะที่น่าใคร่น่าปรารถนานะ ข้าพระพุทธเจ้าทราบจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่านะสิ่งเหล่านี้เป็นมลทินคือกิเลสนะ จึงไม่ปรารถนาการบูชาปรารถนาการบูชา นะเซ่นสรวงต่างๆนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงตรัสถามอีกว่านะ ท่านกัสสปะนะ เมื่อท่าน นะ ไม่ติดในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆนะ เราท่านชอบใจในอะไรนะ ในเทวโลกหรือมนุษยโลกหรือนะ ก็ตรัสถามอีกนะ ท่านอุรุเวลกัสสปะก็จึงกราบทูลว่านะ องค์นะพบหนทางอันสงบนะปราศจากเครื่องกังวลนะ ไม่มีกิเลสนะ ไม่ติดข้องอยู่ในกามภพนะ ได้เห็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนะได้บรรลุธรรมนั้นนะ นะได้บรรลุธรรมนั้นนะ มีภาวะที่ไม่เป็นอย่างอื่นนะ ข้าพระองค์จึง ไม่ติดข้องอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกนะ จากนั้นก็ได้ลุกขึ้นจากอาสนะนะเข้าไปซบ ศีรษะลงแทบพระบาทถวายบังคมกราบทูลว่านะ พระพุทธเจ้าข้านะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาของข้าพระพุทธองค์นะ ของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกนะ ก็ได้กราบทูล ให้ประชาชนนะ เราพราหมณ์และข้าบดีพอได้ทราบแล้วก็คลายความสงสัยแล้วนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอทราบว่าเราพราหมณ์และข้าบดีเนี่ยได้คลายจากความสงสัยแล้ว พระองค์ก็จึงได้แสดงธรรมนะณครั้งนั้นพิกถาก่อนนะ ก็คือกล่าวเรื่องของทานนะการบำเพ็ญทานต่างๆนะ เรื่องของศีลนะการรักษาศีลนะ เรื่องของสวรรค์นะ อานิสงส์ที่เกิดจากผู้ที่บำเพ็ญทานและรักษาศีลอยู่เป็นประจำเนี่ยบังเกิดบนสวรรค์นะเสวยความสุขความสบาย ก็ปูลาดไปโดยลำดับนะให้จิตของผู้ฟังได้คลายจากเครื่องร้อยลัดต่างๆนะ จากนั้นพระองค์ก็ สอนถึงเรื่องของ โทษและความเศร้าหมองของ โทษและความเศร้าหมองของกามคุณอารมณ์ต่างๆการหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ต่างๆในโลกเนี่ยมันเหมือนเหมือนเรา จมอยู่กับเปลือกตมเนี่ยนะเป็นเครื่องเศร้าหมองนะมีสุขน้อย แต่แฝงไปด้วยความเร่าร้อนมากนะมันคือบ่วงของมนุษย์จมปักอยู่นั่นเองนะ ก็ต้องเสวยความเจ็บปวดนะความทุกข์ทรมานอยู่ร่ำไป จากนั้นพระองค์ก็กล่าวถึงอานิสงส์ของการหลุดออกจากกามนะที่เรียกว่าเนกขัมมะ นั่นเองนะ พอพระองค์แสดงอนุปุพพิกถาไปนะอนุปุพพิกถาไปนะนะ ด้วยกระแสธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนะจิตของผู้ฟังก็จะคลาย จากเครื่องร้อยลัดต่างๆนะหลุดจากนิวรณ์เครื่องครอบงำจิตใจ นะจนจิตใจเข้าถึงความเบาความสงบ ความตั้งมั่นมีความผ่องใสผ่องใสขึ้นมานะ เรียกว่าจิตอ่อนควรแก่การงานนะพร้อมที่จะยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้นะ พระองค์ก็จึงแสดงอริยสัจสี่นะความจริงอันประเสริฐก็คือ ทุกข์นะ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และก็ข้อปฏิบัตินะให้เข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะ ในขณะที่พระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่เนี่ยนะ นะผู้ฟังก็จะสามารถยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้นะ ธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏตามความเป็นจริงธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏตามความเป็นจริง นะ จนเกิดการรู้แจ้งอริยสัจสี่นะ รู้ทุกข์นะ แล้วก็ละเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือสามารถถอนตัณหาอุปทานได้นะ เราก็สามารถสลัดความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ก็คือความบริสุทธิ์ของธรรมชาติได้ ฟังดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆแล้ว เพราะว่าองค์ประกอบครบนั่นเองนะ อยู่ภายใต้กระแสธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ บารมีธรรมที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมานะกระแสธรรมก็จะส่งนะของธรรมชาติเลยณขณะนั้นนะเกิดการรู้แจ้งอริยสัจสี่นะ พระราชาพร้อมด้วยนะข้าราชบริพารนะนะ จำนวนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นลูกหนึ่งหมื่นท่านนะ เกิดธรรมเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นนะ ส่วนอีกหนึ่งหมื่นก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา โอ้บรรลุธรรมกันมากเลยนะทีเดียวนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคนนะ บรรลุธรรมขั้นต้นการที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ย ต้องมีธรรมขั้นต้นการที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ย ต้องมีองค์ประกอบที่พร้อมนะ ก็คือได้บำเพ็ญบารมีจนเต็มแล้วนั่นเองนะ บารมีที่ได้บำเพ็ญไว้เนี่ยแหละที่จะใช้ในการชำระล้างบาปธรรมต่างๆนะ เปรียบเหมือนทางโลกเนี่ย เรามีหนี้สินต่างๆเนี่ย เราจะจบได้เนี่ย ก็ต้องชดใช้หนี้สินต่างๆจนหมดสิ้นไปได้นะ ตลอดระยะเวลาที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย ที่พระผู้เนี่ย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าจิตนี้ประภัสสรมาแต่เดิม แต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสจรมา เพราะความไม่รู้แจ้งแห่งพระสัทธรรม จึงถูกอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ถูกตัณหาเป็นเครื่องผูก จึงท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารอย่างยาวนาน เนื้อแท้ของทุกคนเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินะเป็นส่วนหนึ่งของธาตุบริสุทธิ์ ซึ่งหยาดลงมาเข้าสู่วงจรของวัฏฏะสงสาร หากจะถามว่าแล้วตกลงหยาดลงมาทำไมมันเป็นนกลไกของธรรมชาติที่ธรรมชาติต้องรักษาสมดุลนั่นเองนะ เมื่อธาตุบริสุทธิ์ที่เรียกว่าจิตประภัสสรเนี่ยหยาดลงมาเนี่ยจะถูกเนื้อความมืดของวัฏฏะเข้าห่อหุ้ม นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอวิชชานะเป็นพลังงานความมืดเข้าห่อหุ้มเลยนะ เมื่อถูกความมืดเลยนะ เมื่อถูกความมืดห่อหุ้มก็จะเกิดการหลงยึดติดเลยนะ กิเลสความปรุงแต่งก็จะทำให้หลงกระทำกรรมนะเจตนาเป็นตัวกรรม เมื่อหลงทำกรรมก็จะเกิดวิบาก วิบากมันจะเป็นพลังงานด้านมืดขึ้นมามันคือของเสียมันคือพลังวิบากก็จะทำให้เกิดกิเลสความปรุงแต่ง กิเลสก็จะทำให้หลงทำกรรมกรรมก็ทำให้เกิดวิบากติดอยู่ในวังวนที่เรียกว่าวัฏฏะนั่นแหละก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร สะสมสิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรมต่างๆไว้มากนะหมู่สัตว์นะ การที่จะหลุดจากวังวน การที่จะหลุดจากวังวนตรงนี้ก็ต้องชำระในส่วนที่เป็นหนี้ตรงนี้แหละวิบากเนี่ย จนหมดสิ้นไปได้นะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยแหละเป็นปฏิปทาเพื่อความดับไม่เหลือแห่งกรรมนะ ก่อนที่เราจะชำระ ต้องบำเพ็ญบารมีมาจนเต็มก่อน คำว่าบารมีธรรมเต็มเนี่ยมันวัดจากอะไร แต่ละคนเนี่ยบารมีธรรมเต็มไม่เท่ากัน ก็วัดจากหนี้ที่ทำไว้นั่นแหละนะ เหมือนทางโลกอ่ะมีหนี้มากก็ต้องชดใช้มาก มีหนี้น้อยก็ชำระกันน้อยนะ แต่จะจบได้ก็ต้องเคลียร์หมดไม่ทิ้งไว้เป็นภาระของธรรมชาติต้องชำระจนหมดเลย วิธีการก็คือความบริสุทธิ์ที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์นี่แหละที่จะไปชาร์จพลังงานความมืดนะ เหมือนประจุบวกกับประจุลบที่มันจะชาร์จกันและสลายไปนั่นเองนะ วิบากกรรมบากกรรมที่มันเป็นพลังงานความมืดที่ลายล้อมเนี่ยนะมันจะต้องถูกชาร์จด้วย พลังงานบริสุทธิ์นะ แล้วเราชาร์จเองไม่ได้นะแต่เราบำเพ็ญได้เราต้องบำเพ็ญบารมีที่เรียกว่าบารมีสิบทัศจนเกิดเป็นบารมีธรรมตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะ ธรรมเต็มเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนเรามีทรัพย์พอที่จะชดใช้หนี้ทั้งหมดแล้ว แต่เรายังชดใช้เองไม่ได้เปิดเองไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่มีกำลังพอที่จะ ทลายกระเปาะไข่คืออวิชชาได้นั่นเองนะ พระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์เนี่ยเปรียบเหมือนพี่ใหญ่ที่สามารถเจาะกระเบาะไข่คืออวิชชาออกมาได้ จากนั้นก็สอนน้องๆให้เจาะออกมาตามได้ รอบแรกเนี่ยเปิดเองไม่ได้นะ ต้องมีผู้ที่มีกระแสธรรมเปิดให้ก่อนนะ ถ้าจะเปิดเองต้องบำเพ็ญบารมีระดับพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง รองลงไปก็คือระดับพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่จะสามารถ ตรัสรู้ได้ด้วยตนเองนะ แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยต้องบำเพ็ญบารมีถึง สองอสงไขยแสนกัป นานมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราบำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยกับอีกหนึ่งแสนกัปนะ เมื่อบำเพ็ญบารมีจนเต็มแล้วก็รอวาระนะรอที่จะได้เกิดในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะ ก็เป็นโอกาสที่เรียกว่าองค์ประกอบพร้อมก็เป็นโอกาสที่เรียกว่าองค์ประกอบพร้อมนี่แหละนั้น ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะบารมีเต็มและพร้อมแล้วนะ ก็รอเวลาที่จะเปิดเหมือนน้ำที่เติมไว้เต็มตุ่มนะรอเปิดออกอย่างเดียวนะ การเปิดออกหรือการชำระเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะ นี่ส่วนแรกเนี่ยสำคัญเป็นรอบใหญ่เลย นะ ถ้าสามารถ มีกำลังพอที่จะชำระส่วนแรกได้หมดเนี่ย ก็จะคือสิ่งที่เรียกว่าเข้าถึง ความเป็นอริยบุคคลขั้นต้นที่เรียกว่าพระโสดาบันนั่นเอง เป็นผู้ที่ตกกระแสธรรมนะเป็นผู้ที่ตกกระแสธรรมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านะนะ หาก ความทุกข์ของปุถุชนเนี่ย เปรียบเท่าดินทั้งมหาปฐพีเนี่ย ความทุกข์ของผู้ที่ เป็นพระโสดาบัน เหลือเพียงดินเท่าปลายเล็บ คือวิบากมันเหลือน้อยมากชำระ ไม่รู้ว่าเราสร้างหนี้ไปเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าสามารถชำระในส่วนแรกได้เนี่ยเหลือนิดเดียววิบากเหลือนิดเดียว ชำระออกไปเยอะมากเลยในส่วนแรกในส่วนแรกจึงสำคัญมากเพราะว่าถ้าสามารถชำระส่วนแรกได้หนี้เหลือนิดเดียวนะ ก็จะเป็นผู้ที่เที่ยงตรงต่อการหลุดพ้นนะปิดอบายภูมิได้เลยนะไม่ตกต่ำนะสู่เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกนะ เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติเพราะว่าหนี้เหลือนิดเดียวแล้วนะ คิดดูเด็ดเราบำเกิดหนี้ขนาดไหนนะแต่ถ้าสามารถชำระส่วนแรกได้เนี่ยเหลือนิดเดียวนะ ส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้ามีความเพียรก็จบในรอบแรกรอบนั้นแหละไม่ต้องถึงเจ็ดชาติหรอกนะส่วนใหญ่นะเพราะว่าเหลือนิดเดียว จากนั้นส่วนที่สองส่วนที่สามส่วนที่สี่เนี่ย เป็นส่วนกิเลสอย่างละเอียดส่วนที่สี่เนี่ย เป็นส่วนกิเลสอย่างละเอียดแล้วนะที่เรียกว่าต้องตัดทางโลกให้ขาดนั่นเอง ก็จะถึงจะสามารถชำระได้หมดนะ แต่ชำระส่วนแรกได้นี่ก็ หายใจทั่วท้องแล้ว หายใจทั่วท้องแล้วนะอย่างน้อยปิดอบายภูมินะถ้ายังปิดอบายภูมิไม่หลังวาบอยู่ ถ้าตายในขณะที่คติยังไม่แน่นอนนี่ต้องตกต่ำสู่อบายภูมินี่ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีโอกาสอีกมันยังเสียวสันหลังวาบอยู่นะ แต่ถ้าชำระส่วนแรกเปิดส่วนแรกได้นี่หายใจทั่วท้องแล้วนะก็มีแต่เพียรต่อเพื่อจบเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นนะนะการบรรลุธรรมจึงไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆองค์ประกอบครบนั่นเองนะ ได้บำเพ็ญบารมีจนเต็มแล้วนะเราก็รอวาระที่จะเปิดออกนั่นเองนะ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแสดงธรรมจบเนี่ยแสดงธรรมจบเนี่ยนะ พระราชาพระเจ้าพิมพิสารพร้อมพราหมณ์และคหบดีก็บรรลุธรรมนะถึงจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รูปนะ ส่วนอีกหนึ่งหมื่นเนี่ยนะบารมียังไม่เต็มนะ ก็แต่เกิดความเลื่อมใสศรัทธา มียังไม่เต็มเนี่ย สามารถรู้แจ้งอริยสัจสี่ได้ไหม ถ้าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ได้รับกระแสธรรมแบบนั้นนะได้ เกิดการรู้แจ้งอริยสัจสี่ได้เข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ได้มีโอกาสชำระตนได้แต่กำลังยังไม่พอที่จะเปิดรอบแรกเท่านั้นเองนะ ก็ต้องพอที่จะเปิดรอบแรกเท่านั้นเองนะ ก็ต้องฝึกต่อไป สะสมบารมีต่อไป แต่ไม่สามารถ รู้แจ้งอริยสัจสี่ด้วยตนเองได้รอบแรกนี้ ต้องได้รับกระแสธรรมนะ ก็คือได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่า พระสาวกที่ท่านเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมแล้วท่านก็จะมีกระแสธรรมเช่นกันนะเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ถ้าเราฝึกแล้วจิตละเอียดเราจะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้นะ บางทีเคยมาเราไปที่ไหนแล้วใกล้ครูบาอาจารย์รู้สึกมันเย็นมันสงบจิตมันเบิกบานนะนะหรือบางทีเราไปบางที่แล้วรู้สึกโอ้โหมันหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเลยเนี่ยมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับเรื่องกระแสพลังงาน พลังงานมันก็มีทั้งพลังงานที่ดีแล้วก็พลังงานที่ไม่ดีนั่นเองนะพอเราปฏิบัติไปจนจิตละเอียดเนี่ยเราจะเริ่มสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องกระแสพลังงานได้ ซึ่งธรรมชาติมันก็ประกอบด้วยสสารและพลังงานอยู่แล้วนั่นเองนะ หลังจากนั้นนะ นะพระเจ้าพิมพิสารนะได้เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ยนะ มีความแจ่มแจ้งในธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงแล้วเนี่ย นะรู้แล้วว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ยนะ กล่าวชมเชยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมแจ่มแจ้งยิ่งนักนะไพเราะยิ่งนักนะ ประดุจบุรุษผู้เปิด ของที่คว่ำหงายขึ้นมา หรือเปิดของที่ปิดเปิดออกมานะ หรือบอกที่ปิดเปิดออกมานะ หรือบอกทางแก่ผู้หลงทางนะ หรือประดุจจุดประทีปในที่มืดให้แก่ผู้ที่มีตาดีได้เห็นทางนั่นเองนะ หม่อมฉันขอถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ชีวิตนะ ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงจำ หม่อมฉันไว้ว่าเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยนะเป็นสรณะ หลังจากนะ แสดงตนเป็นอุบาสกแล้วเนี่ย ก็ได้ทูลนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์นะ นะที่จะไปถวายภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้รับโดยดุษฎีนั่นเองนะ ในวันต่อมานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์นะที่เป็นพระอรหันต์ หนึ่งพันสาม รูปเนี่ยนะ ก็ได้เสด็จนะ ก็ได้เสด็จเข้าไปสู่พระราชนิเวศของพระราชานะ เมื่อพระองค์ได้ประทับนั่งบนพุทธอาสน์แล้วนะ พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายภัตตาหารอันประณีตนะด้วยพระองค์เองนะแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์นะ ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พระราชาก็ได้ดำริว่าเนี่ย อยากจะ หาที่ที่สัปปายะนะถวายให้แก่พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์ นะได้พักอาศัยนะสงฆ์ นะได้พักอาศัยนะ ก็เลยคิดว่าที่ไหนดีเนาะที่จะไม่ใกล้เกินไป ไม่ไกลเกินไปนะ นะการเดินทางสะดวกนะประชาชนที่อยากจะเข้าเฝ้าอยากจะฟังธรรมเดินทางสะดวก แต่ในขณะเดียวกันนะกลางวันไม่พลุกพล่านนะ กลางคืนก็เงียบสงบแก่การเจริญสมณธรรมนะ นะก็นึกถึงเวฬุวันนะสวนป่าไม้ไผ่นะ ก็จึงได้นะ นำน้ำเต้าทองคำนะ รังน้ำสิโนทกนะ สมัยก่อนเวลาจะถวายเนี่ยเขาหลั่งน้ำสิโนทกก็คือ นะรังน้ำลงบนพระหัตถ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็กราบทูลว่านะหม่อมฉันขอถวาย นะสวนเวฬุวันนะสวนป่าไผ่ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์นะ เพื่อเป็นอารามสำหรับพักอาศัยนั่นเองอารามสำหรับพักอาศัยนั่นเองนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงได้รับนะ วัดเวฬุวันนะจึงเป็นอารามแห่งแรกของพระพุทธศาสนานั่นเองนะ เรื่องราวก็จะเป็นยังไงต่อไปนะก็จะได้ติดตามในโอกาสต่อๆไป